ดู มันเป็นงึงงึงงักงักมันเป็นกอกึกกอกทัก ตึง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  จังสีมันต้องถอน ถอนแล้วมันจังยินสวง นั่ง ถือว่าช้าไง กองหนึ่งหมู่หนึ่งยกมือ ช้าไม่ทันกิน สอง ยังงงสองหรือเปล่าว่าในสองไม่นี่เอาลุกขึ้นเยอะเร็ว เร็วเร็วเร็วสองลุกขึ้นเยอะเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็วให้ว่างเร็วแชวับแชวับแชดาวแชดาแชดาวแชดาแชดาวชิเมโจได้ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมาชิเมโจได้ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมาลงเลยงึงงักงักมันเป็นงึงงักงัก งึงงักงักมันเป็นงึงงักงักยอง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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนถอนแล้วมันจะยินตัวไม่ทำทำคนเดียว นั่งให้เร็ว กลุ่มสามยกมือ ช้านะไม่ทันกิน ลองล้วงกระเป๋าสี่ ห้า ยังงงๆเลย จะทำไงดีลุกขึ้นยืนค่ะ